ฮัลโหล สวัสดีครับทุกคน สวัสดีวันอาทิตย์ตอนเย็นนะครับผม สวัสดีนะครับ ทุกคนที่มาออกกำลังกายด้วยกันในวันนี้ด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับทุกคนนะครับผม ใครเข้ามาแล้วเตรียม shake เตรียมชาให้เรียบร้อยนะครับผม เดี๋ยวโค้ชเอา shake เอาชาไปวางก่อน จะได้ง่ายๆต่อการหยิบนะครับ วันนี้เรามีสี่ท่านะครับผม สี่ท่าออกกำลังกายสำหรับวันนี้ วันนี้ไม่ต้องใช้บอกก็ได้นะครับ แต่ว่าคอนเซปต์หลัก วันนี้จะต้องใช้รองเท้านะครับผม เพราะว่ากันลื่น แล้วก็ save ข้อเท้าด้วยนะครับ เพราะว่าเราจะมีท่าที่ใช้แรงกับข้อเท้า save ฝ่าเท้านะครับ บางทีเราออกกำลังกายเราไปเตะนู่นนี่นะครับ มีรองเท้าก็ป้องกันได้ วันนี้มีสี่ท่าครับ ท่าแรกปีนเขา ยี่สิบ ครั้งนะครับ แต่ครั้งนี้ต่างกับสัปดาห์ที่แล้ว ต่างกับอาทิตย์ที่แล้วนะครับ ครั้งที่แล้วเราทำทีละครั้งใช่ไหมครับ แต่ครั้งนี้เราจะทำแบบเร็วนะครับ ซ้ายกับขวานับเป็นหนึ่งนะครับ เราทำยี่สิบ ครั้งนะครับผม ท่าที่สองนะครับ ท่าที่สองเป็นท่า side leg lunges นะครับ แบบนี้นะครับผม เดี๋ยวโค้ชชวนสอนอีกทีในแต่ละท่า วันนี้เราทำห้าเซตเหมือนเดิมนะครับ ท่าที่สามนะครับ squat ค้างไว้แบบนี้ ไม่ขึ้น ไม่ลง ไม่ขยับเขยื้อน สามสิบ วินาที ห้า เซตเช่นกันนะครับ และท่าที่สี่นะครับผม ท่า tricep dip ทั้งหมด ห้า เซตครับผม เราทำหนึ่งท่าแล้วเปลี่ยน หนึ่งท่าแล้วเปลี่ยนนะครับ รวมทั้งหมดเป็น หนึ่ง เซต แล้วเราจะพักทั้งหมด หนึ่ง นาทีต่อ หนึ่ง เซต เตรียมตัวครับผม โอเค ปีนเขาจากเดิม ปกติเราทำทีละหนึ่งข้าง หนึ่ง สอง เราจะทำอย่างนี้ครับ หนึ่ง สอง สาม นะครับ ทุกคนจะต้องใช้ speed และมีการเกร็งหน้าท้องที่มากขึ้นนั่นเองนะครับ โอเค ยี่สิบ ครั้งเท่านั้นเองครับ สี่ท่า สี่ท่ารวมเป็นหนึ่งเซต ทั้งหมด ห้า เซตครับ เตรียมตัว ห้า สี่ อยู่ในท่า plank ครับ สาม สอง หนึ่ง ไป หนึ่ง สอง สาม ซ้ายขวานับหนึ่ง ห้า ห้า เจ็ด แปด เก้า สิบ อีกสิบครั้ง หนึ่ง สอง เหมือนวิ่งเลย สาม สี่ ห้า เก่งหน้าท้องไหม เจ็ด แปด เก้า และยี่สิบ โอเค ใครทำไม่เป็นนะครับ ค่อยๆฝึกได้ ค่อยๆสังเกตว่าโค้ชชวนทำยังไงนะครับ ข้อสอง side leg lunges ครับ เปิดขาออกไปเป็นตัว V ฝ่าเท้าชี้ไปข้างหน้า เราลงข้างซ้ายเสร็จยกมาสลับข้างขวา ยี่สิบ ครั้งครับ เตรียมตัว ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ไป หนึ่ง สลับ สอง ทิ้งก้นไปข้างหลัง สาม สี่ เข่าไม่เลยไปเท้า ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า และ ยี่สิบ โอเค ฮู้เตรียมตัวครับ ท่าที่สาม squat ค้างไว้ หรือ squat and hold สามสิบ วินาทีครับ เตรียมตัว ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ไป หนึ่ง สอง ค้างไว้ สาม สี่ ทิ้งน้ำหนักที่ก้น ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ยี่สิบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า และ สามสิบ โอเค วันนี้มีแต่ท่าที่เคยทำแล้วครับ ท่าที่สี่ครับ tricep dip นั่งลงไป นิ้วทั้งห้าชี้ไปข้างหน้า ยกก้นขึ้นมาครับ ลงแค่ข้อแขนข้างหลัง ข้อศอกชี้ไปด้านหลังครับ สิบห้า ครั้ง ห้า เซต เตรียมตัว ห้า เขม่าพุงดันสะโพกขึ้นไป สี่ สาม สอง หนึ่ง ไป หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ อีกห้าครั้ง หนึ่ง สอง สาม สี่ และห้า โอเค ยอดเยี่ยมครับผม ตบมือให้ตัวเองหน่อยครับ พักหนึ่งนาที เหลืออีกสี่เซตวันนี้ สบายๆ วันนี้ไม่ยากเกินไปครับสำหรับการออกกำลังกาย ทุกคนทำได้ พักหนึ่งนาทีครับ พักอีก สามสิบ วินาที ใครพร้อมแล้วกลับมาสถานที่บนเบาะออกกำลังกายของตัวเองได้ หรือใครไม่ใช้เบาะก็อยู่ที่หน้าจอให้เรียบร้อยนะครับ นับไปพร้อมกัน การนับสำคัญ ปีนเขา ยี่สิบ ครั้งนะครับ หรือถ้านับซ้ายขวา หนึ่ง สอง เนี่ยก็ สี่สิบ ครั้งนะครับ เตรียมตัวอีก สิบ เก้า เซตที่สองเราไปด้วยกันครับ แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ไป หนึ่ง สอง สาม สี่ เหมือนวิ่งเลย หก เจ็ด แปด เก้า สิบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ยี่สิบ หนึ่ง เอาเลยเลยเลย <laughs> ยี่สิบ ครั้งเอง สควอตค้างไว้ สามสิบ วินาที โอเค ดูด้านข้างกัน ใช่ไหม ไม่ใช่ side lunges ก่อน อีกห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ไป หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า และยี่สิบ สควอตค้างไว้ สามสิบ วินาที เตรียมตัวพักอีก สิบ เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ไป หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ยี่สิบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า และ สามสิบ โอเค ท่าสุดท้าย tricep dip สิบห้า ครั้งครับ เตรียมตัว อีก สิบ เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ไป หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ และ สิบห้า เยี่ย ฮู้ตบมือให้ตัวเองหน่อยครับผม พักหนึ่งนาที เตรียมตัวเข้าสู่เซตที่สาม แป๊บเดียวก็จะครึ่งทางแล้วครับ ใครพร้อมแล้ว ก็พักก่อนได้นะครับ ไม่ว่ากัน พักอีก สามสิบ วินาที พักยาวๆเลย อีก สามสิบ วินาทีนะครับ ประมาณประมาณ ใครพร้อมแล้วกลับมาได้เลยครับ เริ่มที่ปีนเขาก่อน ยี่สิบ ครั้งครับ เตรียมตัวอีก สิบ เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง เตรียมตัว หนึ่ง ขึ้นมา and go หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า และยี่สิบ ฮู้ Side leg lunges ยี่สิบครั้ง วันนี้เหนื่อยมาก วันอาทิตย์เหนื่อยอย่างนี้ตลอดเลย จริงไหมครับทุกคน เหมือนได้เผาไขมัน เปิดขาไปรูปตัว V side leg lunges ยี่สิบครั้ง สาม สอง หนึ่ง ไป หนึ่ง สอง สาม เข่าชี้ไปด้านหน้า สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า และยี่สิบ โอเค สควอตค้างไว้ สามสิบ วินาทีครับ เตรียมตัว อีก สิบ เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ไป หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ยี่สิบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า และ สามสิบ โอเค พักอีก สิบ เก้า tricep dip ครับ แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ไป หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า เอาเลย <laughs> ให้ทำสิบห้า ทำยี่สิบเฉย โอเค ตบมือให้ตัวเองหน่อยครับ สามเซตผ่านไป เหลือแค่สองเซตเท่านั้น พักหนึ่งนาทีครับผม พักหนึ่งนาทีนะครับ พักได้ตามสบายเลย อีก สามสิบ วินาทีสำหรับการพักครับ วันนี้อาจจะเสร็จเร็วหน่อยนะครับ ไม่ต้องกังวลเลยแค่สองเซตเท่านั้นเอง อาจจะเสร็จก่อนหกโมงครึ่งนะครับ ยินดีด้วย พักอีก สิบ วินาที ใครพร้อมแล้วกลับมาครับผม ปีนเขา ยี่สิบ ครั้ง ทุกอย่างเหมือนเดิมครับ แต่วันนี้เราทำเยอะ เราทำถึง ห้า เซต เตรียมตัวอีก สิบ เก้า แปด เตรียมตัว เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ไป หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า และ ยี่สิบ โอเค เตรียมตัว พักอีก สิบ เก้า ใส่เล็กหลังเจ็ด แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ไป หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า และ ยี่สิบ เยี่ยมครับผม พักอีก สิบ เก้า แปด เจ็ด สควอตค้างไว้ หก ห้า เซตที่สี่แล้ว สู้ไปด้วยกัน สี่ สาม สอง หนึ่ง ไป หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ทิ้งน้ำหนักไปที่ก้น สิบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ยี่สิบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า และ สามสิบ เยี่ยมครับผม พักอีก สิบ เก้า แปด tricep dip เจ็ด tricep ก็คือแขนหลังนะครับ กล้ามเนื้อข้างหลังจะมี สาม ก้อน เพื่อลดหลังแขนนั่นเอง สิบห้า ครั้งครับ ห้า สี่ เซตที่สี่จะจบแล้ว สาม สอง หนึ่ง ไป หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ และสุดท้าย สิบห้า โอเค ตบมือให้ตัวเองนะครับผม เย้ เหลือเซตสุดท้าย พักหนึ่งนาทีครับก่อนจะไปเซตสุดท้าย พักหนึ่งนาทีนะครับ สู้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  อย่าเพิ่งหมดแรงกันก่อนนะครับ ทุกคนทำได้ ทุกคนทำได้ เซตสุดท้ายเท่านั้นเองไม่ไกลแล้วครับทุกคนวันนี้อีกนิดเดียว พักอีกสิบวินาทีกลับมาครับ ปีนเขาก่อนยี่สิบครั้ง เตรียมตัวอีกสิบ เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่งขึ้นมา and go หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าและยี่สิบโอเค พักอีกสิบ เก้า แปด เจ็ด หกไซส์เล็กแล้วเจ็ดห้า สี่ สาม สอง หนึ่งไปหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าโฟกัสที่กล้ามก้น เจ็ดและกล้ามสะโพกแปดตรงนี้มันจะตึงมาก สิบอีกครึ่งทางหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าและยี่สิบโอเคท่าที่สามสควอตค้างไว้สามสิบวินาทีเต็มตัวสิบ เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สามสิบวิสี่ สาม สอง หนึ่งไปหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ยี่สิบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าและสามสิบเยี่ยมครับท่าสุดท้ายของวันนี้ tricep dip จะหมดแรงแล้ว <laughs> สิบห้าครั้ง ขมิบก้นดันสะโพกขึ้นมา ห้า สี่ สาม สอง หนึ่งงอแขนลงไปหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบอีกห้าครั้งสิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่และ สิบห้าตบมือให้ด้วยนะครับผม เยี่ยมจบเรียบร้อยสำหรับวันนี้ ขอบคุณทุกคนที่มาออกกำลังกายด้วยกันนะครับ ถ่ายรูปด้วยกันก่อนห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง เซชิส เยี่ยมยอดครับผมแล้วเราเจอกันใหม่วันจันทร์พรุ่งนี้นั่นเองบ๊ายบาย เอาเค้กไปกินก่อนละหิวมาก